แล้วก็สูบซิการ์ซะหน่อย
ส่วนคนที่เหลือยินดีด้วยครับ คุณผ่านเข้าถึงรอบ2อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่อาจจะทราบในรอบที่2คุณจะได้ติดด้ามจับให้กับมีดของคุณเพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นอาวุธที่ใช้งานได้อย่างเต็มตัวนะ สิ่งที่คุณไม่รู้คือการหักมุมครับ คุณจะต้องใช้วัสดุจากรถคันนี้ เพื่อประสานเข้ากับการออกแบบของด้ามจับและโครงสร้าง
คุณจะใช้อะไรของรถมาทำด้ามจับได้ล่ะฮะ
คุณมี3ชั่วโมงสำหรับการแข่งขันรอบนี้คุณใช้เวลานี้แก้ปัญหาที่มีจากรอบแรกได้ แต่เมื่อหมดเวลาแล้วอาวุธคุณจะถูกทดสอบเรื่องความแข็งแรงและทนทานในการสับและความคมในการเฉือนขาหมู และแสดงความคิดสร้างสรรค์กันได้ณตอนนี้เลย เวลาของคุณ เริ่มเดี๋ยวนี้ครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือมีอะไรมากมายในห้องนี้มีของมากมายในรถที่ช่างสามารถใช้ได้
ผมเลือกยางปูพื้นเพราะผมคิดว่ามันช่วยให้การจับมีดดีขึ้น
ตอนนี้กลิ่นฟุ้งเลย
ใช่
ยางไหม
โอ้ยเผายางอ่ะ
ผมเคยเชื่อมมีดด้วยด้ามจับจากยางมาก่อน แต่คุณออกแบบดีมันใช้งานได้และก็จับได้ดีอีกด้วยนะครับ
ทันทีที่ผมได้ยางปูพื้นผมต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะทำให้ได้ขนาดเท่ากับด้ามจับของผม ผมทำหรือเปล่า ผมทำที่จับข้างซ้าย2 อัน
ผมไม่มีอะไรต้องแก้ ผมจึงใช้สมาธิเพื่อจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ในเรื่องของด้ามจับ
ผมชอบนะแปลว่าดูเดฟคิดรอบด้านใช้ไอ้นั่นไอ้นี่ได้ไหม
ชอบมาก
ด้ามจับนี้ผมต้องการส่วนประกอบ ผมคิดถึงของประดับเล็กๆ จะมาติดตั้งตรงนั้น ผมจะใช้แผงหน้าปัดรถยนต์ มันมีของในนั้นเยอะ
ผมใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้นะครับ
ไม่ต้องใส่ในตัวเดฟโรเดอร์เลย <laughs>
แม่คนนี้เขาเพี้ยนจริงๆ
<laughs> นั่นไง
สิ่งเลวร้ายที่สุดที่ใครจะขอให้ฉันทำก็คือ คิดสร้างสรรค์ คือการคิดสร้างสรรค์อาจยากสำหรับคนที่ลังเลอย่างฉัน ฉันคิดว่ากำลังทำให้ตัวเองหัวใจวายอ่ะ ฉันเริ่มฝนมีด และคิดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะทำในตอนแรก ฉันกลับไปที่วัสดุทำด้ามจับ ฉันตัดสินใจว่านั่นเป็นความคิดที่แย่เช่นกัน
ตอนนี้เคลลี่ดูหลงทางครับแต่เพื่อสำรวจรอบๆ
ทางเลือกพวกนี้กำลังฆ่าฉันอยู่ <laughs> ฉันคิดว่าโลหะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดที่เอามาจากรถ ฉันพยายามอยู่ห่างจากวัสดุนุ่มๆที่อาจดูเหมือนฉันกำลังหุ้มมีด
ทุกท่านคุณมีเวลาเหลือ2ชั่วโมงที่จะทำงานให้เสร็จ
ในจุด